Make it blend. Make it bold. Make it happen. Make it blend. Make it bold. Make it happen. Make it blend. Make it bold. Make it happen.
สวัสดีคุณผู้ชมครับผม และวันนี้เราอยู่ในรายการสายหลอนแค่อยากเล่า part ที่เจ็ดสิบหกกันแล้ว โอ้ยต่อมันต่อมันจะกว่าจะหมดอ่ะเออ <laughs> ต่อเยอะต่อย้อย มีใครมาเปล่าไม่มีโอเค ทานากะ จิเอมินะครับ ไอดอลที่เธอให้เสียงพากย์ เทนโนจิรินะนะครับ อีกคนก็อารันนะครับ วันเกิด หก ตุลาคม ราศีตุล ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ที่ติดตามของเธอผมก็ขึ้นให้เหมือนเดิม ความสามารถพิเศษ ร้องเพลง งานอดิเรก ไปซาวน่า ข้อมูลย่อนะครับ ยังไม่ถูกทั้งหมดนะครับนะ พอบอกว่าคลิปนี้ผิดพลาดเยอะแน่นอนนะครับ ขออภัยด้วย ข้อมูลที่เขาใส่มาให้ดูมันก็ยังไม่ครบถ้วนอะไรนะครับ ประมาณนั้น ข้อมูลย่อนะครับ ทานากะ จิเอมิ เกิดเมื่อวันที่ หก ตุลาคม ในจังหวัดชิซูโอกะ เธอพากย์เสียงตัวละคร
Ririko.
ริริโกะ
ใน
Sakura Quest.
เควสซากุระ
และ
Sally.
แซลลี่
ในการ์ตูนสั้น
Peanuts.
ถั่ว
ภาคญี่ปุ่น เธอชอบเล่นเกมคอนโซล โดยเฉพาะแนว
R P Gs.
อาร์ พี จี เอส
และเกมเนื้อเรื่อง เธอมี
P S four.
พี เอส สี่
และ
Nintendo Switch.
นินเทนโด้สวิตช์
พึ่งบอท <laughs> พึ่งบอทอย่างเดียวเจ็บนิ้ว โอ้ ดีตรงที่เยอะแยะวะ โอเคครับผม ใครที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วย มันมีแค่นี้นะครับ มันน้อย ประมาณนั้น